สวัสดีครับ อยู่กับ Tom Rider Channel กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรากลับมาอยู่กับการรีวิวนะครับ อุปกรณ์แต่งรถของ Forza สามห้าศูนย์ นะครับ ซึ่งผมได้สั่งอุปกรณ์ตัวหนึ่งมานะครับ เป็น อ่าบังโคลนนะครับ ตัวบังโคลนหลังนะครับ ที่เป็นบังโคลนเสริมนะครับสำหรับตัวเจ้า Forza สามห้าศูนย์ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าภายในเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็มีวิธีการติดตั้งยังไง เอาละครับ มาดูงานตัว บังโคลนตัวนี้นะครับ สั่งมาในราคามูลค่าพันกว่าบาทนะครับ ลิงก์สั่งซื้อผมแปะไว้ในคำบรรยายใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวมาดูงานก่อนนะ ตัวที่ผมสั่งมาจะเป็นลายเคฟล่านะครับ ลายเคฟล่าลายคาร์บอนไฟเบอร์ อ่าสิ่งที่ให้มานะครับ ก็จะเป็น นี่ Factory สาม เอ Made in Thailand นะครับ เป็นงานอย่างนี้นะครับ บังโคลนหลังนะครับ ของ Forza สามห้าศูนย์ ตรงรุ่นเคฟล่านะครับ เป็นแค่ลายนะครับ ราคาตามหน้าปกก็ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับ แต่จริงสั่งมาไม่ถึงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันข้างในนะ บรรจุหีบห่อใส่ถุงมาอย่างดีนะครับ ถุงปิดบนล่างนะ อืมเนี่ยปิดบนล่างหมดเลย ยังไงก็ต้อง ก็ต้องกรีดอยู่ดีนะครับ ผมกรีดเลย เมื่อเปิดถุงออกมา ก็จะปรากฏชิ้นงานนะ ชิ้นงานตัวนี้ ห่อมาอย่างดี มีน็อตยึดมาให้นะครับสองอันเป็นคู่หนึ่งพอดีนะครับ พร้อมกับสกรูกันคาย นะ สกรูกันคายใส่ด้านบน น็อตยึดมาให้ พร้อมกับสกรูกันคาย นะครับ แหวนรอง อืม โอเค แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันข้างใน นี่ ลายก็จะเป็นลายนี้นะครับ โมโตซ่านะครับโมโตซ่าปีตะแกรงตรงด้านข้างนะครับ ลายเป็นลายเคฟล่านะครับ วัสดุเป็นพลาสติกด้านล่างนะครับ แล้วก็มีกาว สาม เอ็ม สาม เอ็ม มาให้ด้วยนะครับ นะ แล้วด้านหลังก็จะมีในส่วนของ ตัว สาม เอ็ม ตัวนี้มาติดมาด้วย นะครับ พร้อมกับ ตรงนี้เป็นพลาสติกนะครับพลาสติก สกรีนลายเคฟล่าด้านนอกนะครับ เขียนสกรีนโมโตโมโตซ่าเรซิ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูวิธีการติดตั้งกันดูแต่ว่าโดยรวมของอ่าตัวงานเนี่ยถือว่าสวยงามเนาะ นี่มีช่องระบายอากาศนะครับสองฝั่ง ฝั่งนี้มีสี่ฝั่งนี้มีอีกสอง นะครับ เบานะครับน้ำหนักเบา แล้วก็ติดตั้งไม่ยากเดี๋ยวไปดูกันว่าติดตั้งยังไงบ้าง ตรงนี้ต่อสามจุด อ่าตรงนี้ใช้ ตรงนี้เป็นเบอร์สิบนะครับ ไม่เอาไม่เอา อืม ตรงนี้ เบอร์สิบเหมือนกัน เรียบร้อยก็ถอดออกได้เลย ก่อนอื่นเราวางเทียบก่อนนะครับ มันจะอยู่อย่างนี้นะครับ แล้วก็สองข้างต้องสังเกตสองข้างไม่ให้โดนอะไรนะไม่ให้โดนตัวโชคอัพ นะครับแล้วเราค่อยเจาะเนาะ สองข้างต้องไม่โดนโชคอัพ ใช้สว่านไฟฟ้าเบอร์ใหญ่หน่อยนะครับเจาะได้นะ โอเคแค่นี้ก็เข้าแล้ว แล้วก็อีกรูหนึ่ง อืม อืม สองรู จบเรียบร้อยแป๊บเดียว เรียบร้อยนะครับสองรู เบอร์ใหญ่หน่อยนะครับใหญ่กว่าน็อตได้นะครับ จากอุปกรณ์ชุดที่เขาให้มานะครับมันใส่ใส่ค่อนข้างลำบากนะครับตัวนี้นะครับพวกชุดนี้มันใส่แทบไม่ได้นะครับมัน อ่าเกลียวมันขันแล้วปีนเกลียวตลอดนะครับผมเลยเปลี่ยนเป็นตัวพุกนะครับซึ่งเราสามารถสั่งได้นะครับ จาก Lazada นะครับพุกพวกนี้นะครับ อืม นะครับหรือหมุดหรือหรือไอตัวสลักตัวพวกนี้นะครับคล้ายๆของรถสั่งยี่ห้อรถก็ได้นะครับ สั่งมาใช้แทน แล้วผมก็จะใส่ไป เดี๋ยวเราติดเราแกะกาวตัวนี้ก่อน อืมกาวสองหน้าออกแล้วนะครับ เช็ดให้สะอาดนะครับแล้วเราก็ติด ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็ขันตัวพุกเข้าไปนะครับ กดลงไปก่อนนะครับ แน่นนะครับ แน่นกดลงไปเลย ตัวหนึ่งก็เช่นกัน นะครับ ตัวหนึ่งก็เช่นกันนะครับ ตัวนี้ กดแน่นเลยนะครับ ก็ ถือว่าใช้พุกแทนนะครับ อืม เรียบร้อยนะครับ ในส่วนของติดกาวก็ให้มันอยู่นะ โอเค เรามาสังเกตดูด้วยนะครับว่าสองฝั่งเนี่ย มันใกล้ชกอัพไปหรือเปล่านะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ ดูดีๆนะ ใกล้ชกอัพไปก็อันตรายนะครับ เดี๋ยวมันจะ ติดชกอัพแล้วมันก็จะหลุดและดีดนะครับ ก็ จะเป็นอย่างที่เห็นนะครับ เดี๋ยวผมส่องกล้องให้ดูนะครับ นี่นะครับ การติดตั้ง ก็จะเป็นหมุดนะครับ หมุดตรงนี้แทนนะครับ แล้วก็หมุดตรงนั้นแทนอีกจุดหนึ่งนะครับ แล้วก็สองฝั่งต้องไม่ติดตัวชกอัพนะครับ ต้องมีแกประหว่างชกอัพตัวนี้อยู่นะครับ ไม่อย่างนั้นมีอันตรายนะ เวลาเราขับขี่แล้วมันจะหลุดนะครับ อืม ก็ต้องดึงด้วยนะครับ ว่ามันแข็งแรงหรือเปล่านะ ดูด้วยนะ โอเค ถ้าแข็งแรงก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ โอเค เดี๋ยวผมประกอบกลับแล้ว ก็ถือว่าเป็นอันเรียบร้อยนะครับ ถ้า สำหรับหมุดสำหรับพุกพวกนี้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไปด้วยนะครับ ก็ไปหามาได้นะครับ สำหรับการติดตั้งด้วยพุกนะครับ ก็ถือว่า แข็งแรงเหมือนกันนะครับ ในเรื่อง อ่าหลายๆคนอาจจะกังวลนะครับ ถ้าเป็นพุกอะไรอย่างเงี้ย แต่ผมยืนยันว่ามันแข็งแรงนะครับ เพราะว่ามันเข้าสลักของมันเองนะครับ แล้วก็แน่นนะครับ ไม่หลุดง่ายนะครับ แล้วก็ อันนี้คือสภาพของบังโคลนหลังแต่งนะครับ ที่ผมได้ใช้งานหลังจากที่ เราออกทริปทริปหนึ่ง นะครับ ซึ่งเป็นทริปจากนนทบุรีถึงจังหวัดกำแพงเพชร อ่าสภาพที่เห็นมีการลุยน้ำบางส่วนนะครับ อ่าจะเห็นได้ว่าคราบน้ำเนี่ย สกปรก ในส่วนของบริเวณนี้นะครับ ตัวบังโคลนตั้งแต่ด้านหลังขึ้นมาจนมาถึงบริเวณนี้ นะครับ แต่ด้านในยังสะอาดปกติ นะครับ เพราะฉะนั้น มันก็จะกันได้ในระดับหนึ่งนะครับ เนี่ยเห็นได้ว่าด้านหลังอะไรอย่างเนี้ยโดนนะครับ แต่ว่าพอมาถึงด้านหน้าส่วนด้านหน้าเนี่ยก็ไม่โดนนะครับ ซึ่งเดิมทีเราจะโดนตรงบริเวณใต้ท้องตรงบริเวณนี้นะครับ เป็นหลัก อืม ก็จะดูนะครับ เนี่ยอ่าผมจะให้ดูว่ามันโดนถึงไหน นะ มันก็จะโดนสาดถึงบริเวณประมาณนี้นะครับ แต่ว่าพอลงมาด้านในสุด อ่าลงมาด้านในสุด ก็จะไม่มีอะไร เป็นพวกฝุ่นพวกโคลนพวก สิ่งสกปรกเข้ามาด้านในนะครับ ก็จะถือว่า อย่างน้อยก็ช่วยได้ระดับหนึ่งนะครับ ที่จะไม่ให้เข้าไปสู่สู่ ส่วนของห้องเครื่องด้านในนะครับ เนี่ย ยัง ถือว่าใน อยู่ในสภาพที่ค่อนข้างโอเคเลย นะสำหรับใครที่จะคิดคิดจะติดตั้งเสริมไปก็จะเห็นได้ตามภาพนี้นะครับ อ่า อันนี้ก็คือหลังจากที่ผมกลับมาจากทริปผมเลยไม่ได้ล้างไว้ก่อนนะครับ มาให้ดูเป็นตัวอย่าง นะ ก็ถ้าใครสนใจก็ลองไป ติดตั้งตามดูนะ แล้วก็ วันนี้ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ช่อง Tom Rider Channel กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ